พี่น้อง ที่เคารพทุกท่าน เรียนไปยังผู้บัญชาการทหารบก และบรรดานายทหารของกองทัพบกทุกท่าน คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ได้เดินทางในช่วง 4 วันนี้ ตั้งแต่กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพอากาศ กองทัพเรือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็มาที่กองทัพบกเป็นจุดสุดท้าย ก่อนที่จะถึงวัน นัดหมาย สำแดงพลัง รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ครั้งที่ 2 ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันเสาร์ที่ 2 นี้ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันเป็นต้นไป แล้วก็ไปจบเลยนะครับ 3 ทุ่มบวกลบ เวลาไม่ไกลจากนี้ไป วันนี้พวกเรามาให้กำลังใจ รู้ว่ากองทัพบก เสมือนเป็นเจ้าภาพหลัก ในสมรภูมินี้ จริงอยู่ทุกเหล่าทัพ ไม่ว่านี่นะครับคนเห็นหรือไม่เห็น ไม่ว่ากองทัพอากาศกองทัพเรือ ทหารพราน ตำรวจตระเวนชายแดน นะครับรวมกระทั่งเจ้าหน้าที่รัฐทุกภาคส่วน และภาคประชาชน ต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ในการทำหน้าที่ พวกผมมาในฐานะของการเป็นแนวหลัง เพื่อให้กำลังใจแนวหน้า และมาเพื่อจะเป็นการบันทึกช่วยจำ ไปยังผู้บัญชาการฐานบกว่า ภายใต้คำปฏิญาณนั้น เหนือสิ่งอื่นใด คือในแผ่นดินรัชกาลที่ 10 ประเทศไทยต้องไม่เสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว วันนี้เนี่ยนะครับ เราต่างก็ทราบดีกันมากที่สุดว่า เราเนี่ยนะครับมีปัญหาสุ่มเสี่ยง ที่จะต้องสูญเสียดินแดน พวกผมมีความเข้าใจ และเห็นใจ บรรดาทหารที่ไปสู้รบ กับความเนี่ยนะครับ ไม่รู้จักการรักชาติบ้านเมือง ของตัวแทนรัฐบาล รก.ภูมิธรรม รก.ที่แปลว่ารักษาการ แต่อ่านว่ารก.อ่านว่ารบแล้วเริ่มรบเข้าไปทุกขณะ เพราะการไปเจรจา ที่ประเทศมาเลเซีย นะครับโดยให้ อันวาฮิบราฮิม ซึ่งกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ปางตายแล้ว ในสถานการณ์การเมืองของมาเลเซีย เมื่อวานนี้ผมก็ได้อธิบายความกันว่า มาเลเซียรู้เห็น กับกัมพูชา กัมพูชามาเลเซียรู้เห็นกับสหรัฐอเมริกา แล้วก็กดดันไทย ไม่ให้เกียรติประเทศไทยแม้แต่เพียงนิดเดียว ท่วงทำนองของอันวาฮิบราฮิม ไม่ว่าท่วงทำนองที่ผลัก รก.ภูมิธรรมเนี่ยนะครับไม่ขึ้นแถลงจะในจังหวะแรก หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับ การให้เวลาเพียงแค่1 ใน 5ที่ให้เวลาฮุนมาเน็ต แถลงเสร็จเนี่ยนะครับก็ให้ภูมิธรรมเดินก่อน แล้วตัวเองก็เดินกอดคอกับฮุนมาเน็ตไป สภาพการภาษากายแบบนี้ รก.ภูมิธรรมไม่อับอายแต่คนไทยเขาอับอาย เงื่อนไข3ข้อ นำพาสู่ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ หนึ่งคือการหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 ความผิดพลาดของรก.ภูมิธรรมและพวก ย่อมที่จะรู้ดีว่าวันที่ 28 กรกฎาคมนั้น เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ถ้าตัวเองไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เบ็ดเสร็จ เป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงมากที่สุด ไม่มีการนะครับตรวจสอบยุทธภูมิ ให้ครบถ้วนทั้ง 11 ยุทธภูมิ โดยเฉพาะยุทธภูมิที่ปราสาทตาควาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ไม่มีใครไปบังคับ ให้รก.ภูมิธรรม ไปตกลงกันในวันที่ 28 กรกฎาคม วันนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าทางนักรบแนวหน้า เห็นว่าสถานการณ์ที่ตาควายยังไม่พร้อม ภูมิธรรมจะต้องขอยุติการเจรจาขอกลับมายังประเทศไทย ขอกลับมาหารือก่อน จะเจรจา1 วัน 2 วัน 3 วัน เราต้องยื้อทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้ประเทศไทยเสียเปรียบ ผมไม่เชื่อว่าเขาโง่ตั้งแต่ชาติที่แล้ว และไอ้พวกเวรตะไลนี้กลับชาติมาเกิด แต่การไปเจรจา นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือประเทศไทย อธิบาย ว่าตัวเองมีความเป็นสุภาพบุรุษ ภายใต้เนี่ยนะครับกับการสู้รบของอันธพาลนั้น เราไม่มีทางจะได้รับชัยชนะกันอย่างแน่นอน และข้อบกพร่องที่ยุทธการที่ตาควายนั้น อันนี้นะครับไปทำลายเรื่องเกียรติภูมิ ว่าแผ่นดินรัชกาลที่10เราจะไม่เสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว นายภูมิธรรมไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย การข่าวคุณไม่รู้ว่ามาเลเซีย กัมพูชาอเมริกา นี่ครับเขาได้ไทยไปแล้ว จากสนธิสัญญาจัดแม็ก อินโดแปซิฟิก ไมตรีและการพาณิชย์ ได้สร้างกงสุลนี่ครับลึกไปใต้ดินถึง15ชั้น ที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นภัยคุกคามกับจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนเชียงใหม่ต้องรู้ว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นเนี่ย เชียงใหม่จะเป็นจุดแรกของความพินาศเป็นจุน อเมริกาก็รู้ว่าจีนเข้าไปที่กัมพูชา วิธีนี้นะครับ ที่ดีที่สุดคือด้อยค่าถีบไทยเพราะเป็นของตาย และไปปล้นจากกัมพูชาจากจีน ซึ่งเขาก็พร้อมที่จะทรยศเพื่อรักษาตัวเองอยู่แล้วจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ในการเจรจานี่นะครับ มาเลเซียกัมพูชาอเมริกาเป็นพวกกัน โดดเดี่ยวไทย แล้วก็ไทยก็โง่พอที่ให้พวกนี้ต้ม ผมต้องเรียนเรื่องนี้เพื่อที่จะบอกว่า หลังจากการประกาศเจรจาหยุดยิง ไอ้พวกนั้นยิงไม่หยุดถึง2 วัน เราบอกมาตั้งแต่ต้น ว่าจะได้ไปเจรจา GVC ที่กัมพูชา เนี่ยเพิ่งฟังวันสุดท้าย เมื่อคืนนี้ ก็เพิ่งไปเนี่ยนะครับยื่นคำขาดแล้วก็ตกลงกันเป็นอย่างนั้น ความเป็นจริงเราผิดพลาด ตั้งแต่เอาประเทศที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวแล้ว วันนี้ผมเรียนกับพี่น้องว่า หลายสิ่งหลายๆอย่างนั้น เราจะไปพูดกันในวันพรุ่งนี้ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และวันนี้เพื่อจะสื่อความอย่างเดียว ว่าทหารกองทัพบก และทุกเหล่าทัพต้องไม่ลืม ว่าในแผ่นดินรัชกาลที่10ประเทศไทยต้องไม่เสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียวถ้าเสียไปต้องไปยึดคืนกลับมา ผมมาเพื่อที่จะสื่อความอันนี้ วันนี้มาให้กำลังใจ และเป็นกำลังใจอันเต็มเปี่ยม ผมไม่ได้โทษทหาร แต่ผมโทษไอ้รัฐบาลเฮงซวยที่ไปเจรจาโง่ๆทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบในสมรภูมินี้ นะครับเพราะฉะนั้น เราวันนี้มาด้วยหัวใจความเป็นคนไทย อย่างไรก็ตามนั้นหลากหลายเรื่องราว เช่น นะครับประเด็นที่เป็นข่าวอยู่ในเวลานี้ เรื่องการรักษาพยาบาลคนกัมพูชา กับโรงพยาบาลที่ใกล้ชิดชายแดน ปัญหาก็คือว่าเรากำลังมาถกเถียงเรื่องอะไร เพราะเมื่อทางการไทย ประกาศปิดด่านทุกด่าน ตัดไฟ ทำทุกอย่างแล้ว กัมพูชามันจะเข้ามารักษาได้ยังไง มาเถียงเรื่องมนุษยธรรมทั้งที่เราปิดเขตแดน ปิดเขตแดนหมายความว่า คนกัมพูชายกเว้นแรงงานในประเทศไทย ซึ่งเราก็พูดกันตั้งแต่ตอนต้น ว่าเราจะไม่มีปัญหากับคนกัมพูชาด้วยกัน แต่คนป่วยที่อยู่ทางภาคกัมพูชา ลองเอาหัวแม่ตีนคิดดิ ว่ามันจะเข้ามาได้อย่างไรเพราะเราปิดชายแดน เรามาเถียงอะไร ไปอวดอะไร ในฐานะว่าคนไทยมีมนุษยธรรม ก็เหตุการณ์ปิดชายแดนเขามากันได้อย่างไร เราเลิกเถียงประเด็นโง่ๆกันเถอะครับเอาประเด็นหลักทวงแผ่นดินที่เสียไปกลับคืนมานะครับในแผ่นดินรัชกาลที่10จะต้องไม่มีเรื่องมัวหมองอย่างนี้เกิดขึ้นในแผ่นดินโดยเด็ดขาดนะครับวันพรุ่งนี้ขอเชิญพี่น้องประชาชน ไปร่วมสำแดงพลังที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ท่านที่มาในวันที่ 28 มิถุนายนอย่างไร วันพรุ่งนี้ร่วมสำแดงพลังกันที่นั่น ภารกิจยังไม่จบเรายังจะต้องเดินหน้ากันต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้กับกองทัพบกอีกครั้งกราบขอบพระคุณครับ